อ่ะสวัสดีครับวันนี้ poothewall นะครับจะมาเปลี่ยนแนวนะครับ ออกทริปโดยมอไซค์นะครับ จะไป ทุ่งเเสลงหลวงเขาค้อนะครับ ก็คือนัดกับเพื่อนไว้นะครับ จะไปเจอที่ปตทอินโดจีนพิษณุโลกนะก็ไปละก็คือเรามาเปลี่ยนแนวนี้ครับคอนเซปต์ชื่อว่าอะไรนะ สองร้อย สองล้อร้อยซีซีนะครับ จะรอดเปล่านะครับ รถยนต์มีก็ไม่เอาไปนะครับ ก็ เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไป นะเจอกันได้ เดี๋ยวไปที่ปตทนะครับไปนัดเพื่อนที่นู่น อันนี้ก็ถึงปั๊มแล้วครับ โอ้ มีแก๊งบิ๊กไบค์ขวางหน้าด้วยแหมแก๊งบิ๊กไบค์ <laughs> อันนี้ก็จะมารอเพื่อนที่ปตทนี้นะครับ ก่อนถึง อ่าแยกอินโดจีนนะครับ ก็นัดกันไว้รอที่หน้า อ่า นู่นเลยครับอเมซอน ไม่รู้มาหรือยังครับอืม อาจจะไปรอเพื่อนแล้วกันเนาะ อ่ะครับตอนนี้เพื่อนผมก็ขี่รถมาแล้วนะครับ มาไกลแล้วเออลื่นปึ๊ดเลย มาแล้วสองล้อร้อยซีซี ว้า
สายป่ะ
ไม่ไม่ สายแปดนาทีเนี่ย <laughs>
ต้องขอโทษด้วยนะว่ามัวแต่ใส่ชุดกันฝน นะ
อ่าเดี๋ยวไป
สองร้อยร้อยร้อยซีซีของเรา แล้วเราจะเราจะเสียเวลาคั่วมันก็
อันนี้ก็มาแวะกินกาแฟเมซอนที่ปตท แยกกันจีนก่อนนะ ก่อนไปอันนี้ก็เตรียมกาแฟดริปไปละข้างบน นะครับ ของอเมซอน
ปตท สี่แยกอินโดจีน สั่งกาแฟคนละหนึ่งแก้วเพราะมื้อเช้าเราจะไปกินที่ครัว
ตอนนี้ หนาวละ
มื้อเช้าเราไปกินที่ครัวเขาค้อนะ
เดี๋ยวเราจะไปแวะไหนก่อนนะไอ อุทยาน
ที่แรกเราจะไปคืออุทยานแห่งชาติทุ่งเเสลงหลวง ส่วนที่ทำการหลัก
จังหวัดพิษณุโลก แต่ที่เราจะไปนอนนี่คือของเพชรบูรณ์
ส่วนของหนองแม่นา มีทุ่งนาเกลือ
เดี๋ยวไปดูเตรียมตัวออกแล้วกันเนาะ อ่ะครับตอนนี้เราก็จะออกนะครับตอนนี้เราจะไปที่นะครับไอ อุทยาน นะครับอันนี้เรียกสะพานสลิงนะครับของพิโลกนะตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบสามนาทีนะครับก็จะไปกันแล้วนะครับฝนตกนิดหน่อยนะครับไปแนวนี้นะครับพร้อมไหมเพื่อน ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อุทยานแล้วกันนะ นะครับตอนนี้เราก็มาถึงอะไรวะเนี่ยเจ็ด
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
แสลงหลวงนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าด่านละอ่า
สำนักงานใหญ่
ไปเจ็ดแฟนนำเลย
รูปไว้ให้หน่อย
นะครับตอนนี้ก็จ่ายค่าตั๋วแล้วครับสองคันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับค่ารถยี่สิบค่าเข้าสี่สิบเนี่ยนะ สี่แปดสิบเก้าอ่า คนคนละ คนละสี่สิบนะครับแล้วก็ค่ารถยี่สิบนะครับเดี๋ยวก็ไปเก็บวิวแถวนี้กันนะคือที่นี่ก็เป็นที่เดียวกับอ่าอุทยานเขาค้อเหมือนกันนะครับของจังหวัดเนาะ ที่นี้ ครับในแนวอุทยานนะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะเป็นยังไงเนาะผมก็ไม่เคยมาเอ้ยผมเคยมาแล้วแต่มันเป็นทางลาดยางนะไม่ใช่ทางแบบนี้ เอ้ย <laughs> พูดผิดเป็นทางดินนะไม่ใช่ทางแบบนี้เลยปิดไปเยอะนะครับเดี๋ยวเขาแถวอ่าคนในพื้นที่บ้านผมเขาจะเรียกแถวนี้ว่าอ่าน้ำตกสะพานสลิงนะครับเดี๋ยวก็จะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็ถึงสะพานสลิงนะครับอ่า อันนี้ของอยู่ฝั่งฝั่งพิโลกนะเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราจะไปฝั่งฝั่งเขาค้อ อ่ะมาดูน้ำตกหน่อยสะพานสลิง เคยได้ยินแต่ชื่อนะเด็กๆไม่เคยมาทีเนี่ยมาครั้งแรกอ่ะ อืม อ่าครับก็ ก็เห็นข้างล่างหญ้าเขียวก็คือที่กางเต็นท์ด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าน้ำหน่อยนะประมาณนี้ ก็ห้ามไม่อาหารป่าตรงนี้ นะครับก็นี่สะพานสลิงนะครับ ก็ จุดกางเต็นท์ก็เออเหมือนที่อ่าน้องเอ็มบอกก็ไม่ไม่น่านอนเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ นะครับก็ตอนนี้น้ำมาหน้าฝน นะครับ สะพานสีแดงเถือกเลยโอ้โหสะพานสลิงจริง เส้นใหญ่มากนะ ก็ เดี๋ยวเราจะออกอุทยานไปนะครับไปเจอน้องเอ็มที่ เขาค้อนะครับบ้านห้วยไผ่กับบ้านพวกผมเองนะครับแล้วก็จะไปกินข้าวที่นู่นก่อนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันที่ที่ร้านข้าวเลยแล้วกันนะครับครัวเขาค้อนะครับอันนี้เดี๋ยวเก็บภาพให้ดู ครัวเขาค้อนะอันนี้ก็น้องเอ็มอีกแล้วอันนี้ก็พี่สองคนมาเจอกันเดี๋ยวไปที่อุทยาน
ก
ทุ่งแสลงหลว็ง
ต้องยอมรับใจน้องเอ็มอย่างหนึ่งว่า
ตากฝนอีกแล้วตากฝนอีกแล้ว
ใจมันได้ คือมาจากขอนแก่นนะครับ ก็ไม่ใช่ใกล้ๆ ใจใจมันได้พี่บอยแล้วก็น้องน้องอะไร
นี่ทำงานที่ไหนนะเปลี่ยนเปลี่ยนที่ทำงานให้แก
น้องเอ อยู่ที่ชลประทาน แต่ย้ายบ้านให้เขาบ่อย เขาอยู่มะขามเตี้ยเราบอกว่าเขาอยู่มะขามสุก ก็ อาหารที่นี่ก็อยากให้มาชิม เพราะว่า มันก็เป็นครัวเขาค้อนะ ก็อยู่เขาค้อมา ระยะหนึ่งพอสมควร เมนูแนะนำก็อะไรนะจ๊ะ
ไม่เดี๋ยวดูไม่รู้เดี๋ยวดูดูอาหารดีกว่า
เห็ด เห็ดหอมสด คั่วซีอิ๊ว
ภาพเอาเลยก็อะไรนะ
เห็ดหอมสดคั่วซีอิ๊ว
เนี่ย เอาต่อไปเลย
เขาค้ออากาศมันค่อนข้างหนาวเราก็เลยเอานี่มาหน่อยคากิ ก็เพิ่มไขมันความอบอุ่นให้ร่างกายนะและที่สำคัญขาดไม่ได้ น้ำเก๊กฮวย <laughs> น้ำเก๊กฮวยนะฮะ
อ่าร้านร้านอยู่ตรงข้ามนะธนาคารกสิกรไทย
จากพิษณุโลกมาประมาณหนึ่งร้อยสองกิโล จากขอนแก่นกี่กิโลเอ็ม
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบจากขอนแก่นสองร้อยห้าสิบ
เด็กเสิร์ฟคนนี้นี่หน้าของคุณนะ
ก็นี่นะมีเล้ง
เล้ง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 
เล้งนะฮะ อากาศหนาวๆเนี่ย
อ่าดูดูบรรยากาศในร้าน
เลย
อ่าแล้วมีร้านกาแฟด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไป
ก็มะระผัด
เจอกันที่อุทยานแล้วครับเราก็มาซื้อของไปกินคืนนี้นะครับ
มีไอ้เนี่ยฮะ คือเข้าใจว่ามันมีเนื้อสเต็กแต่สเต็กไม่มี ได้เป็น pork chop อย่างนี้ไปลุยกัน
อืม
ก็มีสันคอหมู
คือน้ำมันมะกอกไม่มีใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันน้ำมันพืช
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูน้ำมันหมูก็เดี๋ยวทำสันคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
อ่าโอเคแล้วมีอะไรครับ
ก็มี กินอะไรเดีย เดี๋ยวไปดูเนื้อกันอีกทีหนึ่ง
โอเคไปขโมยเนื้อเพื่อนนะ อ่ะสวัสดีครับอันนี้ก็คือโมโมโรตอนนี้เราขี่รถจากพิษณุโลกนะครับมาญี่ปุ่นไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวข้างหลังนะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่นก็คือเป็นรีสอร์ทนะครับที่หนึ่งครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็อยู่ที่ ตรงข้ามนะครับ อ่าป่าหิมพานต์นะครับ วันนี้ผมก็ส่งผมมาเช็คอินให้เพื่อนผมส่ง location ไปให้เพื่อนผมนะครับนี่ครับประมาณนี้นะ ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอุทยานแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปแวะบ้านเพื่อนผมก่อนจะไปขโมยเนื้อนะครับ ไม่รู้จะได้เปล่านะครับนี่ก็คือ โมโมทาโร่นะครับ นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน ที่บ้านเพื่อนผมดีกว่า อ่ะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเพื่อนนะครับ ตอนนี้ เจดเขามาขโมยเนื้อ นะครับรีวิวอันนี้ก็ใกล้กับอ่า ร้านกาแฟต้นสนนะครับตอนนี้หมอกก็เริ่มมาแล้วหมอกหรือฝนกันไม่รู้นะครับ เนี่ย รอบๆบ้านเพื่อน เปิด ประมาณนี้นะครับตอนนี้เจดกำลังขโมยของเขาอยู่ นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปอุทยานแห่งชาติแล้วกันนะครับหมอกเริ่มมาแล้วครับ อ่ะดูรีวิวบ้านนะ ตอนนี้ก็อยู่ในหมอกเลยนะครับอยู่ในหมอกเลย แต่มองใกล้มองไม่เห็นนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ในวงหมอกเลย ร้านกาแฟ ไอเจดไอเชี่ย อ่าอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าดีกว่า อ่าครับ อ่าครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะ ก็คือว่า แบตมันหมดนะกลางทางนะครับก็เลยเพิ่งชาร์จนะครับแล้วก็ อากาศที่ขี่ม้าฝนตกมาที่นี่ไม่มีอะไรเลย อากาศ ค่อนข้างเย็นเย็นแต่ไม่สบายเพราะมันร้อน นะครับแล้วก็จัด ไฟชีตสีน้ำเงินมาตรฐาน ไอ เอส โอ เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม กระทะ นะครับแล้วก็นี้ เชฟเจตกระทะผุก จะทำสเต็กให้กิน มีโบนแล้วก็ อันนี้สนับสนุนโดยจอห์นนี่ วอลเกอร์นะครับแต่ข้างในตะวันแดง นะครับเพราะงบงบน้อยงบไม่น้อยครับ เอาอย่างอื่นมาเอากินไม่ไหวไงมันหมดเยอะกว่าจะเมา นะครับเลยต้องเอาอย่างนี้นะครับแต่ที่ผมเข้าพรรษาอยู่ผมไม่กิน นี่ครับ หอมดีนะหอมดี แต่ตอนกินมันไม่หอมด้วยดิ นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ถ้ามีไฟเดี๋ยวจะถ่ายทำการทำสเต็กเลยวันนี้นะครับของเจด เชฟเจดกระทะผุนะครับ ครับเดี๋ยวติดตามแล้วกัน
ช้อน
นะครับ เราถึงตอนตอนนี้ก็คือทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูหน้าตาข้าว จากพี่พี่อะไรนะ
พี่บอย
อ่าพี่บอยนะครับวันนี้พี่บอยมาทำเองนี่
วันนี้โชคดี โชคดีเป็นพิเศษ
ก็มีอันนี้ ตอนแรกก็ทอดไข่ดาวนะครับพอดีไปมาเสียเลยก็สับสับเป็นไข่ <laughs> เอาไม่ใช่ อันนี้ก็ไข่สับนะผัดใส่กะเพราอันนี้กะเพรา
หมู
อันนี้เศษสเต็กแล้วตอนเนี้ย อันนี้หม
เป็นูทีโบนกับ pork chop
นะครับ อ่าอันนี้ก็ข้าวนะครับสวยหรูนะครับแล้วนะอันนี้ก็
นะ ขาดไม่ได้เลย
กินแบบธรรมดาธรรมดานะเหมือนบ้านดูดิ
ขาดไม่ได้นะ
ดูดูโต๊ะเขาเนี่ยอืม
ขาดไม่ได้นะเนี่ย
อืม
จอห์นนี่วอลเกอร์
นะครับนี่ก็ไฟก็ประดับละเรียบร้อยนะ
ครับ
อันนี้ก็จะมากินข้าวกันแล้วพี่กินเลยครับพี่กินเลยไม่ต้องรอพี่
ก็ นี่ฮะเดี๋ยวจะชิมให้ดูชิมให้ดู
อืม
เดี๋ยวเราจะไปกินกันอีกทีที่ดอยขุนตาลนะฮะแบบนี้เลย จะนั่งรถไฟไป
กินแบบนี้แล้วใครคนไปวะ
ก็ขนเองไงฮะ คนละชิ้นดูสิ ดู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  อันนี้คือ pork chop แล้วก็ ชีสนะ
อืม
อร่อยครับ ขอบคุณเชฟปูกระทะรั่วกับพี่บอย พี่บอยชลประทานนะ
เดี๋ยวดูอาหารของผมครับผมทำไข่พะโล้ให้กินครับวันนี้ดูครับ นี่ครับไข่พะโล้ครับสุดยอดครับบอกเลยไข่พะโล้ผมอร่อยสุดละบอกแค่นี้
โอ้ข้าวขึ้นหม้อ
อืม
ข้าวของบ่อยนะ
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะช่วงคืนกับช่วงเช้าแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้ก็ประกาศตอนเย็นนะครับก่อนพระอาทิตย์ตกจะตกแล้วแหละดูท่านะครับก็มีเต็นท์หลายเต็นท์นะครับ อันนี้อากาศตอนเย็นนะนะครับ อ่าเต็นท์สวยนะ อ่าเคทูเยอะมากเลย นะครับเดี๋ยวไป ดูอากาศตอนเช้าแล้วกันเป็นยังไงเนาะ อ่าวันนี้ก็ตอนเช้านะครับ ก็เมื่อคืนฝนตกปรอยๆนะครับ แต่ไม่หนักนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูหมอกตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่แบบเขายังหลับไหลกันอยู่นะครับ แต่ละเต็นท์นะครับ ประมาณนี้นะ ไปดูวิวรอบด้วยกัน นี่ก็จะเป็นหมอกนะครับ คงไม่ใช่หิมะ นี่น้องๆผมสองคน ตกกลางคืนตกเข้าเต็นท์ไม่ได้ น้ำขังเต็นท์หมดเลย นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมีอะไรจะบอก มาดูเต็นท์น้องเอ็มเนี่ยอย่างก็อยู่บ้าน ดูครับ หาดูครับฟับ เป็นไงครับ นิ่มๆนะ ทดสอบนอนเลยแล้วกันครับลมด้วยโอ้โห ไง นี่ดึงดึงดึง โอ้ไง อย่างก็อยู่บ้านโอ้โห ว่าแล้วนอนกลนทั้งคืนเลย นี่เองอย่างนี้นี่เองโอ้โห นุ่มนิ่มมากเลยครับ <laughs> เต้นเลยนะคอเกต ออโคแมน อ๋อ อืมถ้าเปลี่ยนแล้วนะน้ำเริ่มซึมแล้วนะเนี่ย อืม โอ้สบายมากเลยครับนอนได้ทั้งคืนนะบอกเงี้ย นะครับเดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศเช้าด้วยกันนะ หมอกมาหมอกมานะครับบายบายดูหมอก อ่าครับก็ตอนนี้ก็อาจจะมาปิดคลิปประมาณนี้นะครับก็ ก็ดีหน่อยครับเมื่อคืนอ่ามี ฝนตกปล่อยๆนะครับทำให้อากาศมีเมฆตอนแรกก็จะขี่รถนะครับไปดูวิวทัศน์ต่างๆของ ที่นี่ก็คือมันจะ ทางตรงนี้มันจะเป็นทางดินนะครับมันไปไม่ได้มันเป็นมอไซค์เรามาครับเดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่แสลงหลวงนะครับ อาถามว่าบรรยากาศดีไหมที่ผมมาณวันนี้นะครับแต่ละคนอาจจะมา บรรยากาศไม่เหมือนกันนะครับถามผมมาวันนี้ก็อากาศดีนะครับ เจอฝนตั้งแต่พิษณุโลกนะครับวันนี้ขากลับคงน่าจะโดนฝนอีกแหละดูท่าแล้วนะครับก็ เจอกับด้วยสายตาตัวเองนะครับบันทึกภาพด้วยสายตาตัวเองแล้วก็ work นะครับแต่ที่นี่ก็ การกางเต็นท์นะครับก็อยู่ข้างหลังผมนู่นประมาณนู้นนะครับก็ถามว่าคนเยอะไหมก็พอสมควรนะครับระดับหนึ่งในการจุดกางเต็นท์นะครับแล้วก็ห้องน้ำ ถามว่าห้องน้ำไกลไหมก็พอได้นะแต่ อืมถามว่าคนก็อยากอยู่ใกล้ห้องน้ำมากกว่านะครับแต่ห้องน้ำมันไกลไปหน่อยแล้วก็คือน้อยไปนิดนึงนะน่าจะทำเพิ่มอีกสักหนึ่งจุด ใกล้ๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับหรือทำเพิ่มอีกที่นึงอะไรประมาณนี้นะครับ น้อยไปหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า ที่นี่ก็คืออุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับ ทุ่งแสลงหลวงนี่อ่าคุมสองจังหวัดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือพิษณุโลกเขาค้อนะครับ ก็ใคร ซื้อบัตร ที่พิษณุโลกแล้วนะครับ เข้าไปชมทิวทัศน์แต่ไม่ได้นานกางเต็นท์นะครับ แล้ววิ่งมาภายในวันนี้นะครับ วันที่ซื้อตั๋ว สามารถเข้าที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ทำมาเสียค่าที่กางเต็นท์แค่นั้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ค่า อ่ามอไซค์หรือค่าเข้าของเรานะครับ จากฝั่งนู้นเอามาเสียที่ฝั่งนี้ได้ณวันนั้นนะครับ วันที่คุณมาวันเดียวนะเท่านั้นนะครับ ก็บรรยากาศ work นะครับ ก็ วันนี้มีเพื่อนร่วมเต็นท์เป็นน่าจะอ่า น้องพ่อผมแหละครับ ประมาณนี้อาใครไม่รู้จักก็คือเขาให้กุ้งมาผัดกุ้งมาครับก็ผมกินไม่ได้แล้วก็เพื่อนมา เราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็คือผมก็ย่างเนื้อ สันอกมาให้เขานะครับหนึ่งชุดนะครับ เยอะเลย นะครับ ก็ ทริปนี้ก็สนุกครับมอไซค์นะครับสองล้อนะครับ งบน้อยร้อยซีซีนะครับ ก็เดี๋ยว รอบหน้าจะไปไหนอีกหรือยังไงเดี๋ยวติดตามกันแล้วนะครับผมนะครับ poothewall นะครับอย่าลืมนะครับ ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับ จะได้มีคนติดตามดูเยอะนะครับ ก็คลิปก็ไม่ได้ทำอะไรให้เด่นอะไรครับ คือทำให้ตัวเองดูมากกว่านะครับ ว่าไปไหนมามั่ง อ่าเผื่อว่าให้ลูกให้หลานทำนะครับ ก็ทุกคนก็ทำได้ทุกคนนะครับ ง่ายๆ มีกล้องหนึ่งตัวกล้องมือถือก็ได้ ไม่ต้องกล้องอะไรนะ เก็บไว้ดูเป็น อัลบั้มส่วนตัวเราก็เหมือน YouTube นะครับ ประมาณนี้ ก็ให้คนอื่นมาดูเหมือนกันว่าที่ผมทำไปว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงเผื่อมีตัวเลือกอะไรประมาณนี้นะครับ เส้นทางเดินทางครับก็สบายลาดยางหมดถึงที่อุทยานเลยนะครับ ก็คลิปหน้า แผนหยุดยาวนะครับ ก็ว่าจะไป อ่า ขุนตาลกันนะครับ นั่งรถไฟไปนะครับช็อตนี้นะครับ ก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ poothewall นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.